สอนใจครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอนใจครับ
อยู่ที่เดิมใครไปช่วยเป็นคู่ป้องซ้อมเราตอนนี้
101ครับ ก็มีพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันครับ
คนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
18ย่าง19ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
56ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้ต้องมาเจอใครเพชรมงคลเคยต่อยกันไหม
ครับ เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียวครับ
วันนั้นต่อยกันที่เป็นไงบ้าง
รังสิตครับ พลิกแพ้มาครับ
อ๋อเคยพลิกแพ้เข้าไปนานยังประมาณ
เดือนที่แล้ว
อ๋อเดือนเดียวเองวันนี้กลับมาล้างตากันเลย
ครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอกันใหม่วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วก็แก้ไขวุ้นไปดีเนาะคิดว่าวันนี้จะพลิกอีกไหม
ครับ น่าจะต้องดูเป็นทีครับ
<laughs> แต่วันนี้พอมาชนะคืนนะวันนั้นต่อยกันอยู่เวทเท่าไหร่
ครับ 121นะครับ
อ๋อปล่อยไปต่อย
ครับ
วันนี้114 14นี่เวทเราไหม
ก็พอดีครับปล่อยขึ้นมา2 ตัว
อ๋อปล่อยขึ้นมา114เนาะแล้วเมื่อเช้าลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ก็เกินนิดหน่อยครับ .6 .6
ประมาณ อ๋อยืดเส้นยืดสายสักหน่อยยามเช้าร่างกายตอนนี้
ครับผม เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะและล่าสุดเราก็ต่อยกับเขาเนี่ยมาหรือว่า
ครับใช่ครับ
อ๋อ ไม่ต้องฉีกคู่เลย
ครับ
วันนี้กลับมาล้างตากันเลยพร้อมเต็มที่นะ
ครับผม
พร้อมเอาคืนด้วย
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณ5 โลเลยครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณ80ครับ
คนจังหวัด
101ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้คู่เอกช่องทูนะ
ครับ
ขอให้โชคดีครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สามารถครับ
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมเราบ้าง
ก็มีแก่นคูนแล้วก็พวกฝรั่งในค่ายครับ
กับพวกเพื่อนๆพี่น้องในค่ายกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ใช่ครับ 17ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเราใช่ไหมปลายฟ้าเพิ่งเจอมาล่าสุดเลย
ใช่ครับ เพิ่งเจอมาล่าสุดครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะครับ
ชนะก็มาชนะแบบไหน
พลิกครับ
พลิกไปพลิกมา
ครับ
แล้วมา ได้ชนะพี่เขา
ใช่ครับ
วันนั้นต่อยกับเวทเท่าไหร่
121มั้งครับ
111 อ๋อวันนั้นปล่อยไปต่อยเนาะแต่วันนี้114 อันนี้เวทเราเลยไหม
121 ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
วันนี้ก็คือมาเวททั้งคู่เลยเวทเดียวกัน
ครับผม
แล้วเขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอกันใหม่
เดียวกันเลย
วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คิดว่าวันนี้ย้ำชัยชนะได้ไหม
ได้ครับ
ไม่เหมือนวันนั้นนะแต่เราก็ต้องระวังเนาะเพราะวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกัน
ครับผม ครับ ครับผม
อย่าง114วันนี้ถ้าเข้าเช้าหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะขาดครับ
มาขาดมาสบายเลยจริงๆเราต่อยยูเวทมาร้อยเท่าไหร่
ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
อ๋อประมาณ13 14นี้ใช่ไหมก็เลยมาสบายหน่อยเพราะอากาศดีไม่แน่นอน
ครับ
ก็เลยมาทำเผื่อไว้ก่อนคือขาดไปดีกว่า
ครับผม
ร่างกายตัวนี้
โอเคครับเต็มที่ครับผม100%
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
5ครับ
5 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเรา
ประมาณ40เกือบ50ครับ
คนจังหวัด
ระยองครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้เพชรมงคลด้วยนะครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้คู่เอกช่องทูนะ
ครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณ